มาดูครับ ยกที่ห้า ยกสุดท้าย ห้าหมื่นสองจะไปไหนแดงหรือน้ำเงินครับ โอ้ยโดนเข่า ลูกนี้ครับ ขวานทองก็ไม่ท้อถอยครับพยายามเดินเข้าหาตลอดครับ จับล็อกโอ้ แม่ ทีสกัดอีกทีครับขวานทองพยายามกัดฟันสู้เลยครับ อ่า โอ้
ไปเอาเงินโหลดมึงอ่ะมึงร่องไผ
ถือว่าเป็นงานที่หนักของเจ้าขวานทองนะครับ
เมื่อยเหรอ เข้าขาเข้าขา
พยายามทีสกัด โอ้โห แม่
ตีกูเตะอีกดอกนึงก็อยู่
โอ้ยวืด ดูในครับ โอ้
แม่น ผู้ใหญ่ก็เด็กหน่อย เรียบร้อยเลย ใหญ่กว่ากันแห้ง แล้วก็เฒ่านำ โอ้เราหกสิบกว่าแล้วเนาะ เออหกสิบ
โอ้โหครับสายตา ถือว่าดีเลยครับชนะโกโก้สอสง่าฟาร์มนี่ ขวานทองก็ยังไม่ลดละความพยายามนะครับ สูดเท้าก้าวเข้าหาตลอด นี่ โอ้ยหมัดนี่ครับ ของเจ้าขวานทอง
ไปแต่ยกสี่
โอ้โห ครับ
แล้วจังหวะ
สูดล็อก โอ้ครับ หมดยกห้าครับ โอ้ โอ้ไปพบแพทย์ด่วนครับทั้งสองมุมครับ โอ้ชกกันเกินอายุครับ ถือว่าสู้ได้สุดยอด